ผักสดๆจ้าผักสดๆสดจากสวนเลยจ้า10 บาท20 บาทจ้า
กะเพราขายยังไงคะยาย อุ๊ยหลานน่ารักจังเลย
จ้ายายก็มาหาขายผักซื้อนมให้หลานนี่แหละ
งั้นเอากะเพรากำหนึ่งแล้วก็แก้วมังกรด้วยนะคะ
ขอบคุณนะคะเจริญเจริญนะคะคุณนายวันนี้ได้กินนมแล้วลูกมีเงินซื้อนมแล้ว
ผักจ้าผักสดๆจากสวนจ้า10 20ช่วยซื้อหน่อยนะจ้า
เหนื่อยไหมลูกเลิกเรียนมาต้องมาช่วยยายขายผัก
ไม่เหนื่อยหรอกจ้ะยายหนูอยากช่วยยาย
พวกแกออกจากหน้าร้านฉันเดี๋ยวนี้นะ
เจ๊ยายขอขายหน่อยนะจ้าเดี๋ยวผักหมดยายก็ไปแล้ว
ก่อนนะคะ
ออกไปออกไปเลย
เจ๊ เจ๊คะ
ออกไปเดี๋ยวนี้อย่าให้เห็นมาขายหน้าร้านฉันอีกนะพวกสกปรก
ไม่เป็นไรนะลูกไม่เป็นไรนะเดี๋ยวเราไปขายที่อื่น อ่ะลูกวันนี้ขายผักได้50 บาทเอาไว้ไปโรงเรียนพรุ่งนี้นะ ผักสดๆจ้าผักสดๆโอ้ย
ยาย
อ้าวนิวทำไมไม่ไปโรงเรียนลูก
หนูว่าหนูจะไม่เรียนต่อแล้วยาย
ทำไมล่ะลูก
หนูสงสารยายยายต้องเดินขายผักเหนื่อยๆทุกวันเพื่อส่งหนูเรียน
ไม่เป็นไรลูกยายไม่เหนื่อย
แม่
น้ำพริก
แม่เหรอ
ฉันได้สามีใหม่เป็นชาวต่างชาติ นี่มิสเตอร์ทีนสามีฉัน วันนี้ฉันรวยแล้ว ฉันเป็นมาดามแล้ว ฉันจะมารับลูกฉันไปอยู่ด้วย
ยายหนูไม่ไป
ฉันไม่ให้หลานฉันจะเลี้ยงมาตั้งแต่เด็กจนโตแกทิ้งมันไปตั้งแต่เด็กไม่ต้องมาเอา
จะให้ลูกฉันลำบากมานั่งขายผักอยู่อย่างนี้เหรอ ลูกไปอยู่กับแม่ไป
ยาย
อย่าเอาหลานฉันไป
ยายหนูไม่ไป
ไปอยู่กับแม่
อย่าเอาหลานฉันไปปล่อยหลานฉันเดี๋ยวนี้น้ำพริกปล่อยหลานฉันหลานฉันคืนมานิวกลับมาหายาย
ไปนิว ไปอยู่กับแม่ ไปขึ้นรถไปกับแม่
ยาย ยายหนูจะอยู่กับยาย
ไปเรียนกับแม่ ไปอยู่กับแม่เดี๋ยวนี้
ยาย
หลานยาย นิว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 ลูกแม่ลูกแม่มันสิ6 โมงแล้วแล้วมานอนซับหัวแรงยังอยู่นี่ผู้เฒ่าเขาเจ้าบ่ให้นอนซับหัวแรงเข้าใจบ่ผีสิอำ
โอ้ยแม่คนกำลังนอนแซ่บๆ
อ้าวเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ็ดหยังขนาดเฮ็ดหยังขนาดมันค่ำมันมืดแล้วโบราณเพิ่นว่าบ่ให้กวาดบ้านตอนกลางคืน
มันเป็นหยังคือสิกวาดบ่ได้
เพิ่นคลำมันบ่ดี
ตัดปลายมองนี้ก็น่ามันคือยาวแท้
อ้าวอ้าวอ้าวซาแม่ซาแม่โบราณเพิ่นว่าบ่ให้ตัดผมตอนกลางคืนคือบ่รู้เรื่องทีเดียวนี้เอาไปเก็บ
โอ้ย
ฮะเสียงหยังเสียงหยังไปตัดเล็บซาแม่ซาแม่โบราณเพิ่นว่าบ่ให้ตัดเล็บตอนกลางคืนคือเฮ็ดแต่แนวเพิ่นคลำทีเดียวนี้เศร้าเศร้าเศร้า
เฮ็ดหยังก็บ่ได้กินข้าวดีกว่าน้องบ่อนุญาตให้เจอ
เฮ้ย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 ตอนกินข้าวนั่นโบราณเพิ่นบ่ให้ร้องเพลง
มันเป็นหยังอีกเดี๋ยวนี้แม่คือพี่จะแนวห้ามแท้ก็สร้างสิกินสิร้องอย่ามาห้าม
โบราณเพิ่นว่ามันสิได้ผัวเฒ่า
แม่กาแฟมาแล้วจ้า
ฉันบอกแล้วไงว่าให้เรียกฉันว่ามาดาม
ค่ะมาดาม
ไปเอาไม้กวาดมากวาดร้าน ล้างหรือยังจาน ซักหรือยังผ้า
เดี๋ยวหนูรีบไปทำค่ะ มาดามคะ หนูขอถามอะไรหน่อยได้ไหมคะ ทำไมมาดามถึงไม่ให้ยายมาอยู่ด้วยกันที่นี่คะ หนูคิดถึงยาย
เอามาทำไม แก่ก็แก่ไม่มีประโยชน์
แต่ยายก็เป็นแม่ของมาดามนะคะ
แล้วไง ที่ฉันเอาแกมา ก็เพื่อเอามาใช้งานในร้าน ยายแก่นั่นแก่ก็แก่จะมาทำอะไรได้ ส่วนแกก็เจียมตัวไปด้วย ไปไปกวาดร้าน
ค่ะ มาดาม
มาดามลูกน้องเธอหยิบ cushion ให้ฉันผิด
นางนิว มานี่สิ
ขอโทษค่ะ เดี๋ยวหนูเปลี่ยนให้นะคะลูกค้า
ไม่มีสมอง โง่ เลี้ยงเปลืองข้าวสุกฉันไม่น่าเอาแกมาเลี้ยงเลย
ลูกน้องคนนี้ไปหามาจากไหนมาดามซื่อบื้อมากเลย
เก็บมาจากแถวนี้แหละ เห็นมันน่าสงสาร ไม่น่าเก็บมันมาเลี้ยงเลยซื่อบื้อ ให้ทำอะไรมันก็ไม่ได้เรื่องสักอย่าง เฮ้ย นั่นนางนิวแกจะไปไหน กลับมาเดี๋ยวนี้เลยนะ ฉันสั่งให้แกกลับมา กลับมาเดี๋ยวนี้เลย
ยาย
เอาหนูทำไมมานั่งอยู่ตรงนี้
หนูอยากไปหายาย หนูคิดถึงยาย แต่หนูไม่มีเงินสักบาท
อ้าวแล้วยายอยู่ที่ไหน
อยู่บึงกาฬค่ะ
อ้าวพอดีเลย พี่กำลังจะกลับบึงกาฬติดรถไปกับพี่ก็ได้นะ
จริงเหรอคะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณค่ะ
วันนี้จะซื้ออะไรบ้างลูกที่มีอยู่บ้านมันหมดแล้วเหรอ
ไม่เอาหรอก
ลูกคนนี้เนี่ยไม่เอาแล้วก็ไม่เก็บให้เขาที่เดิม มะเมียวทำของเขาหล่นก็ไม่เก็บ
เอานี่แหละแม่กล่องหนึ่ง
220 ค่ะ
แม่220
มะเมียวทำไมทำแบบนี้ลูกเจ๊คะขอโทษด้วยนะคะ ขอโทษแทนลูกด้วยนะคะ
ไม่เป็นไรค่ะคุณแม่ แต่ว่าอย่าไปทำที่อื่นนะคะ เพราะว่าเขาอาจจะไม่ได้ใจดีเหมือนเจ๊ก็ได้
ผักสดๆจ้าผักสดๆผักสดๆปลูกเองปลอดสารพิษนะจ้าเหลือกำสุดท้ายแล้วจ้า นิวมองอะไรลูก
มองดูเสื้อผ้าหน่อยยาย ใส่แต่เสื้อผ้าที่คนบริจาคมาอยากใส่สวยๆบ้าง
อ่ะวันนี้ยายขายผักได้50 บาท อยากได้ตัวไหนก็ไปเลือกเอาลูกไป
ขอบคุณจ้ะยาย
วิตัวนี้น่ารักนะเหมาะกับน้องมากเลย
ตัวเท่าไหร่คะแม่ค้า
ปกติตัวเนี้ย199แต่ว่าพี่ให้น้องพิเศษเลย150 บาท
งั้นเอาไว้ก่อนก็ได้ค่ะ
อ้าวนิวได้ตัวไหนล่ะลูก
ไม่ได้เลยยายมันมีแต่ตัวแพงๆอ่ะ
เอาแล้วไม่พอเหรอ50 บาทงั้นเอาไปอีก50ยายมีอยู่50 บาท
ไม่เป็นไรหรอกยายเก็บเงินไว้ซื้อข้าวดีกว่า
หนูหนูอย่าเพิ่งไปอย่าเพิ่งไปสนใจมาทำงานกับพี่ไหมพี่กำลังหาพนักงานพอดีเลย
สนใจค่ะยายหนูจะมีงานทำแล้ว
นิวเดี๋ยวนิวอยู่หน้าร้านนะเดี๋ยวเจ๊จะไปไล่ขายเสื้อผ้า
ค่ะเจ๊
วันนี้มาพบกับแม่ค้าคนสวยอีกแล้วนะคะ อันนี้เป็นงานเซต3ชิ้นนะคะ มีทั้งหมด5สีนะ สีชมพู สีขาว เอ้ยนิว วันนี้ยอดขายปังมากเลย เจ๊ไรได้ 1,000 บาท
1,000 บ้านหมายถึงขายได้1,000 ชุดเหรอคะเจ๊
ใช่แล้ว เตรียมแพ็คของกันได้เลย
ยายหนูจะไลฟ์สดขายเสื้อผ้า
ได้สิได้สิ มารับเสื้อผ้ากับเจ๊ไปไลฟ์ขายได้เลย เดี๋ยวเจ๊คิดราคาส่งให้
ตัวนี้เป็น กางเกงสีน้ำตาลค่ะ สวยมากเลยนะคะ
เป็นยังไงมั่งลูกวันนี้ขายได้กี่ตัว
ขายไม่ได้สักตัวเลยยาย ไม่มีคนดูเลยอะ
ไม่เป็นไรลูก วันนี้ไม่มีวันหน้าก็มี คนเรามันต้องสู้ สู้เท่านั้นห้ามถอย
50 ตัวสุดท้ายหมดแล้วค่ะ ขอบพระคุณคนดู 5,000 คนนะคะ พรุ่งนี้แม่ค้าจัดส่งให้ครบทุกบ้านเลย ขอบพระคุณมากๆค่ะ ยา
นิว
ย ว้าว Amazing มากเลย สวยมาก มิทีนมาถ่ายรูปให้เราหน่อยสิ
เอามันที่เขาไปที่
ใส่มัน
มิทีน
หนึ่งสองได้แล้วเอา
โอ๊ย เธอถ่ายยังไงให้เราอ้วนเนี่ย
อ่ะ ตัว
ได้ไหม
อ้าว เปลี่ยนท่าหน่อย
อ้วนไหม
ได้แล้ว
โอ๊ย มันอ้วน
หนึ่งสองสาม
โอ๊ย มันดำ เธอเห็นไหมว่ามุมนี้มันย้อนแสง เอาไหม
หมดเอาหนึ่งสองสาม
ทำไมขาเราสั้นขนาดนั้น เธออย่ากดกล้องลงสิมิทีน
อะไรวะ
มิทีนปั๊มจะแตกแล้วมา
ฮะ ป้อมจะแตกแล้ว
ทำไมเรายืนตรงทื่อขนาดนั้นล่ะ เธอก็บอกให้เราโพสท่าหน่อยสิ
ยุ่งยากจังวะคำเอวหนึ่งสองสามเปลี่ยนท่ากอดอกกอดอก
กอดอก นี่เหรอ นี่เหรอได้ไหม
ได้ยกแขนยกแขนสวย
รักแร้เราดำมากเธอไม่เห็นเหรอ นี่เธอจงใจแกล้งให้เรายกแขนใช่ไหม เธอมันไม่ได้เรื่องสักอย่างวันๆก็เล่นแต่เกม ถ้าเป็นอย่างเงี้ยเลิกกันไปเลย
จ็อกเกอร์ ทำไมขี้รักแร้ ของเขาดำจัง
นี่แหละร้านนี่แหละมิทีน
มีครีมตัวไหน ช่วย เลี่ยงรักแร้ดำได้บ้างครับ
นี่เลยจ้ะครีมทารักแร้พาลิน ช่วยปรับผิวใต้วงแขนให้กระจ่างใส ตุ่มหนังไก่ดูจางลง
โอ้
หรือถ้าเรียกง่ายๆก็เรียกครีมทารักแร้ซองแดงก็ได้นะ มีแบบซองและแบบกระปุกเอาแบบไหนล่ะพ่อหนุ่ม
งั้นเอาแบบซองไปลองก่อนได้ไหม
ได้สิ ถ้าใช้ดีก็อย่าลืมมาซื้อแบบกระปุกนะ
เปลี่ยนท่าครับ ยกแขนครับผมสวยมากครับเปลี่ยนท่าหน่อย
ไหนดูซิอุ๊ย สวย
เฮ้ยรูปยกแขนน่ะสวยมากเลยนะเอาไปโพสเลยนะ
จริงเหรอ
เดี๋ยวนี้น่ะ คุณยกแขนมั่นใจมากเลยนะ
ก็เราใช้ครีมทารักแร้ซองแดงที่เธอซื้อให้ไง
อยากถ่ายตรงไหนอีกครับรู้ไหมอยากถ่ายรูปให้เธอทั้งวันเลยนะ
ไปถ่ายตรงนู้นกัน
จัดโปรท้าลมร้อนต้อนรับวันเงินเดือนออก กลูต้าด็อกเตอร์กังนำ299 จากปกติ 390 กันแดดดีเซ่แบบหลอด 15 มล 199 บาทจากปกติ 219 สเปรย์เย็นสมุโตะเหลือเพียง 69 จากปกติ 79 บาท ครีมทาผิวชิโรอิกระปุกใหญ่จุใจ จัดโปร 269 จากปกติ 290 ครีม 477 ฟื้นฟูผิวหลังสงกรานต์เหลือเพียง 299 จากปกติ 350 เคราตินนมแพะแบบซอง 39 บาท ปกติ 69 เลยนะ และเอเซนส์บำรุงผมดับเบิลที 79 จากปกติ 135
จ จ้าของเขาอยากได้ครีมอันเนี้ย
โอ้600เลยบ่
แมน650
เอาไว้เที่ยหน้าจังซื้อก็ได้ เงินบ่พอได้เดี๋ยวนี้
อีกละมิตรว่าเทือหนา
ครีมกระปุกละ600แค่นี้ซื้อให้ลูกฉันบ่ได้บ่
ช่วงนี้เงินบ่ทันออกเด้ครับแม่
แค่ครีมกระปุกละ600ก็ต้องถ่าเงินออก ตอนที่ลูกเฮาอยู่นำเฮานั่นน่ะเป็นพันเฮาก็ซื้อให้ใส่
บ่เป็นหยังดอกแม่ยังบ่เอาก็ได้
แค่600แค่นี้เอามานี่แม่สิซื้อให้
เธอคอลลาเจนอันนี้แหละเขาว่ากินแล้วผิวสวย
ไปกินไปเฮ็ดหยังซ้ำนี่ก็งามบ่แห้งล่ะ
งามแล้วก็งามอีกบ่ได้บ่คันถ้าลูกเฮาบ่งามมันสิได้ค่าดองแพงป่านนี้ติ
ผมก็ยังบ่ได้ให้ว่าหยังเด้ครับแม่
คนอื่นน่ะให้ค่าดองเป็นล้าน แต่ลูกเฮามันบ่มักดี มันเลือกเอาโตค่าดองแค่200,000
คิดเงินค่ะ
ทั้งหมด 1,500 บาทค่ะ
เป็นพันเลยบ่มีเงินได้500ได้นี่
ฮะ มีเงินแค่500นี่แล้วเธอสิส่วนสันมาเฮ็ดหยัง
ก็คิดว่าบ่ได้เอาหลายปานนี้เนาะ
มาแค่นี้ก็ว่าแพงบ่สิจ่ายลูกฉันเอง3-4พันก็เคยจ่ายให้ลูกฉันน่ะเอานี่แม่ค่ะ2,000เอาไป เงิน500เอาไว้ให้มันกินข้าวซะเอา500เอาไว้สิซื้อข้าวกิน
มอมอหนูจะเอาเล็บอันไหนดี หรือว่าให้พี่เลือกให้เลย
อันไหนก็เอาเลือกมาเลย
ทิดเม็ดผมหนูจะเอาอันไหนลูก
เอาทุกอันนั้นแหละ
อันนี้หนูเอาไหม
อืม
อันนี้ล่ะเอาอีกไหม
อืม ได้ได้
มอมอหนูจะเอาครีมเอาเซรั่มอะไรไหม เอ้าไปไหน ถ้างั้นพี่เลือกให้เลยนะหนู คิดตังค่ะ
ฮะ พี่พีคซื้ออะไรทำไมเยอะจัง
อ่ะก็พี่ถามหนูแล้ว หนูก็บอกว่าเอาเอาเอา
หนูไม่ได้คุยกับพี่ หนูคุยโทรศัพท์กับแฟนอยู่
คุยอยู่ไหนไม่เห็นคุยเลย
ก็หนูคุยอยู่นี่ อยู่นี่ไง เลือกมาเยอะขนาดเนี้ย หนูไม่มีเงินจ่ายหรอกนะ เอาออกเลย
เอาถ้างั้นก็เลือกออกแล้วกัน หนูจะเอาอะไรบ้าง
เอาแค่นี้ค่ะ
เอาแล้วของพี่ล่ะ
ของพี่ก็เลือกเอาสิ อันนี้ของหนู
งั้นเอาอันนี้อย่างเดียวก็ได้